วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ Royal Beach View พัทยา ที่นี่เป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้ทะเลเพียงร้อยเมตร มีสระว่ายน้ำเล่นแบบนี้ และมีมื้ออาหารที่อลังการสุดๆไปเลย ที่พักนอนหลับสบายในราคาหลักพันเท่านั้นค่ะทุกคน ไปตามกันได้เลยนะจ๊ะ วันนี้เรามากันที่พัทยาอีกแล้วนะคะ ที่นี่คือ Royal Beach View พัทยา ตั้งอยู่ที่ถนนพระตำหนักซอย ห้า ที่นี่ต้อนรับเราด้วย Reception นะคะ ที่โล่งโปร่งสบายแบบนี้ และมี Welcome Drink ค่ะ สามารถเปิดทานได้เลย เป็นน้ำกระเจี๊ยบแบบสดชื่น เย็นชื่นใจกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูบนห้องกันได้เลยจ้า
สวัสดีครับ Zeazap Channel นะครับ วันนี้เรามาอีกแล้วที่พัทยา เมื่อสองวีที่แล้วก็เพิ่งมา แต่ว่าคราวนี้คือเราได้รับเกียรติมารีวิวที่โรงแรม Royal Beach View นะครับ ก็โรงแรมเนี้ยจะเป็นโรงแรมระดับสามดาวอ่าอยู่ถนนพระตำหนัก ก็คือจะติดกับทะเลด้วย เดินห่างจากทะเลไม่เกินร้อยเมตรหรอก ซึ่งโรงแรมเนี้ยจัดว่าเป็นโรงแรมในราคาไม่แพง แล้วก็ราคาที่คุณจ่ายเนี่ยคุณจะได้ห้องที่ใหญ่ และมีฟังก์ชันครบครัน อืมมันมีฟังก์ชันครบครันยังไง เราไปดูกัน และเราได้รับเกียรติในการเข้ามาพักห้อง Family Suite Sea View นะครับ เป็นห้องขนาด เจ็ดสิบสอง ตารางเมตร คือสามารถเข้าพักได้ทั้งหมด สี่ ท่าน เป็นผู้ใหญ่ สอง เด็ก หนึ่ง อ่า ผู้ใหญ่ สอง เด็ก สอง ซึ่งห้องเนี้ยใครจะพักห้องเนี้ยคือไม่ต้อง request เตียงเพิ่มแล้วนะ เพราะมันมีอะไร เดี๋ยวเราพาไปดูแล้วกัน ก็หลังจากที่เราเข้ามานะครับ ตรงนี้เราจะโซนเขาเรียกว่าโซนต้อนรับ <laughs> ตกแต่งสไตล์ corridor <laughs> อันนี้ไม่รู้กัน อันนี้พูดเล่น แต่คือเป็นโซนต้อนรับที่ใหญ่ ปกติเนี่ยทางเข้านี่แบบจะแคบนะ แบบเข้ามาแล้วอึดอัดรู้สึกคับแคบ แต่บอกได้เลยว่าที่เนี่ยในงบประมาณเท่านี้คุณจะได้ห้องขนาด เจ็ดสิบสอง ตารางเมตร มันคือคอนโดแบบหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องครัว ในกรุงเทพมหานคร ง่ายๆเลย ระดับห้องราคาแบบเนี้ย ถ้าในกรุงเทพอ่ะขายกันสิบล้านอ่ะ อืม เพราะมันใหญ่มากนะ เจ็ดสิบสอง ตารางเมตรนี่ไม่เล็กนะ เอาง่ายๆบ้านทาวน์เฮาส์เนี่ย อ่า ไม่ใช่เดบ้านเดี่ยวขนาด สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ตารางวาเนี่ย พื้นที่ใช้สอยก็ประมาณร้อยเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรใช่ป่ะ แต่นี่อ่ะ เป็นห้องพักโรงแรมห้องเดียวที่ให้คุณถึงเจ็ดสิบสองตารางเมตรก็คือครึ่งหนึ่งของบ้านอะมันจะใหญ่ขนาดไหนอะก็เอาเนี่ยดูดิ นี่ขนาดโซนต้อนรับนะ ใช่ไหมทำกิจกรรมเล่นเกมกันได้เลยนะเด็กๆสามารถแบบเฮ้ยเอาอะไรนะเอา เอา เอาเอาเครื่องเล่นเกมของเขาอะเออเอาอะไรเอาแบบตัวต่อเอาอะไรมานั่งต่อตรงนี้ได้เลยอะมันใหญ่ขนาดนี้คิดดูแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูโซนแรก ถึงบอกว่า เราไม่ต้อง request เพิ่มเพราะมันมีอะไร ก็นี่มันมีเตียงสองชั้น เตียงสองชั้นที่ มั่นคงมากอะแล้วแล้วแบบ ใหญ่อะ คือเอาง่ายๆอะข้างล่างเนี้ยแบบผู้ใหญ่นอนได้อะ ไม่ใช่เด็กแล้วแหละ ห้องเนี้ยรองรับผู้ใหญ่ได้สี่คน อืม <laughs> ถูกไหมอ่ะไม่เท่าไหร่นะแล้วดูเตียงแน่นมั่นคงมากเลย เด็กมาพักได้เด็กๆชอบ เออเราจะสังเกตว่าเวลาเราไปพักพวกแบบโรงแรมที่มีเตียงสองชั้นอะไรพวกนี้ เราจะแบบเราจะรู้สึกกลัวใช่ไหมเพราะว่าเฮ้ยดูแล้วมันไม่มั่นคงมันโยกเยกไปโยกเยกมาเคยไปพักมาหลายที่ละ แต่อันเนี้ยบอกได้เลยว่าแน่นมาก เอามือเขย่ายัง <laughs> ขยับเลย อ่ะแล้วก็จะเจอ โซฟาสไตล์อังกฤษ พร้อมกับ ตัวแถม ที่นั่งเล่นแท็บเล็ต ไม่ <laughs> เป็นไรปล่อยให้เขาเล่นไป และที่บอกว่าที่เนี่ยมันเหมือนคอนโด ก็เพราะอะไรมันมีอ่างล้างจาน นี่แล้วเขามีชุดจานชามช้อนส้อมครบหมดเลยอ๋อที่นี่ไม่มีร้านอาหารเย็นที่โรงแรมนะแต่เขาอนุญาตให้สั่ง Grab ได้หรือไม่ก็ขับรถไปกินแถวนี้เยอะอืม เดี๋ยวเย็นนี้เราจะสั่ง Grab ดีกว่าเพราะเราขี้เกียจออกแล้ว และพร้อมบริการชากาแฟเนสกาแฟ อ่าครีมเทียมน้ำตาลทรายครบหมด มีน้ำให้สี่ขวด ไมโครเวฟ ไหนเราดูซิข้างใต้มีอะไร ข้างใต้ไม่มีอะไรเป็นชั้นเก็บของธรรมดา สะอาด เปิดมาสะอาด แล้วก็ตู้เย็น อ๋อในนี้มีน้ำแร่ให้นะแต่ตรงนี้น่าจะเสียเงินทั้งหมดเลยก็จะมีเบียร์ให้มีโค้กมีสไปซ์มีโซดาอะไรประมาณนี้มีช่องฟรีซให้ก็ซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำแข็งมาแช่ได้นะ สั่งเซเว่นเอาเลยอย่าเอาอะไรเดี๋ยวเซเว่นมาส่ง แล้วก็ทีวีจอแบน กับ ที่เนี่ยอย่างที่บอกว่าทุก ส่วนใหญ่จะเป็น sea view ใช่ไหมอืม นี่ไง นี่ไง sea view เห็นทะเลป่ะ เดินออกไปร้อยเมตร เย็นๆก็ออกไปวิ่งไปปั่นจักรยานได้นะ อืม และอย่างที่บอกที่นี่เหมือนคอนโดก็คือเขาจะแยกห้องนอนด้วย และนี่เตียงขนาด king size ของเรา เป็นไง สะอาดน่านอน คือเนียบนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นโรงแรมเกรดสามดาวก็จริง แต่ความเนียบความสะอาดอ่ะ ผมว่าเทียบเท่าสี่ดาวได้นะกับราคาเนี่ยเหมาะสมเลย อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชุดสำหรับใส่อาบน้ำหรือใส่เดินในห้องก็ได้ ชุดคลุม อันนี้ก็จะเป็นตู้เซฟ ลิ้นชักเปล่าๆที่ไม่มีอะไร แล้วก็มี slipper ให้สี่คู่ ในห้องนี้ก็จะมีแอร์แยกต่างหาก ประตูก็ปิดเป็นส่วนตัวได้เลย และก็เช่นกัน ถ้าเป็น Royal Beach View ตรงนี้ก็ต้องมีระเบียงสิ แต่จะเป็นระเบียงวิวที่ไม่ใช่วิวทะเล ถ้าอยากได้วิวทะเลก็ต้องไปดูที่ห้องรับแขก แต่ต้องการในราคาที่เหมาะสมไม่แพงเกิน ห้องนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดี ในตู้นี้มีอะไร อ้าวไม่มีอะไร สะอาด ถือว่าสะอาดนะ อืม พวกแบบส่วนใหญ่เนี่ยงานเฟอร์นิเจอร์งานไม้พวกเนี้ยเราสังเกตนะ หลายๆรีสอร์ทอะประตูพัง ลิ้นชักพัง ฝาตู้เปิดพวกหลุดมาทั้งบาน แต่ที่นี่ไม่มี อืม โอเค ปะก็ลืมโซนสำคัญได้ไงเนี่ย <laughs> ห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็น มีอ่างล้างหน้า มีชักโครก rain shower ฝักบัว น้ำอุ่นน้ำร้อนครบหมด ห้องน้ำเปิดได้สองทางนะ เปิดจากห้องนอนก็ได้ หรือเปิดจากห้องรับแขกก็ได้ อืม แยกเป็นส่วนตัวได้เลย กลิ่นหอมอะหอมนะ แล้วแบบพื้น พื้นนี่แบบเขา clean clean เรียบเลยนะ เฮ้ย สะอาดนะ เออ เกินคาดมากเลยอะคือมาพักที่เนี่ยจะได้เจอกับเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่แบบคุณภาพดีๆ งาน built-in ดีๆเนี่ยอืมแล้วก็เจอกับความสะอาด ไม่ใช่แบบลูบไปแบบนิ้วแบบดำติดนิ้วเนี่ยเฮ้ยที่นี่โอเคไปละ
และนี่เป็นเมนูอาหารเช้าของเขานะคะ ที่เราสั่งไปก็จะมีชุด breakfast แล้วก็แพนเค้กแล้วก็จะเป็นโยเกิร์ตแบบนี้จ้า
จริงแล้วได้สี่เซตนะ
ใช่ จริงเราได้สี่เซตสำหรับห้องเรา
อ่า คือตามจำนวนผู้เข้าพักเลยอะ
ใช
แต่ว่าเราขอไปสาม
่ ก็เลยได้
คิดว่าไม่หมดแน่นอน
เยอะแบบนี้นะคะทุกคน
<laughs> เยอะมาก เยอะมาก
มีขนมปังด้วยนะ
อันนี้
นี่มีเซตนี้มันจะมาคู่กับขนมปัง
อันนี้ก็น่าจะประมาณสี่คนยังกินทั้งหมดเลย
ใช่ เยอะมากแม่ค่ะ
เยอะมากเยอะมาก
เดี๋ยวเรา
คุ้มเลย
ไปทานอาหารกันก่อนนะคะ
อิ่มแบบจุกๆ
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินมาที่หาดกันนะคะ ตรงนี้ก็เลยจากโรงแรมเรามาแค่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ ก็จะเป็นหาด ทะเลเลยแบบสวยๆนะคะ ตอนนกเต็มไปหมดเลยน้องมี่ มีน้องเหมียวด้วย <laughs> นี่ระวังรถลูก เดินมาจากโรงแรมของเรานะคะ ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะ ก็จะเจอหาดสาธารณะแบบนี้ สามารถเล่นทรายได้นะคะ นี่หรือจะวิ่งตามพื้นแบบนี้ได้ เป็นพื้นคอนกรีตนะ วิ่งไปได้แบบยาวๆเลย มีเส้นตรงยาวๆไปเลยนะคะ นี่ด้านนี้ก็จะเป็น เขาก็จะมาออกกำลังกายออกกำลังกายกันยามเช้านะ หรือจะไปเล่นน้ำทะเลก็ได้นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ กับในราคาหลักพัน พักห้องพักแล้วก็ติดทะเลอีกด้วย เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันก่อนนะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับที่พัก Royal Beach View ก็ ถือว่าน่าประทับใจดี ในราคาที่โอเคเลยสำหรับใครที่ต้องการห้องใหญ่ นอนได้หลายคน มีพื้นที่กว้างไม่อึดอัด แยกเป็นสัดส่วน มีห้องครัวให้ใช้ มีห้องรับแขกให้ใช้ มีเตียงสองชั้นให้นอน เด็กๆน่าจะชอบ ก็ขอแนะนำนะครับที่นี่ Royal Beach View อ่าณถนนพระตำหนัก ก็ห่างจากทะเลประมาณร้อยเมตร เดินไปได้เลย เอารถจอดที่โรงแรมแล้วเดินไปเลย อืม ก็สำหรับใครที่ต้องการหาโรงแรมในราคาที่ ไม่อ่าราคาที่จ่ายไหว ในราคาที่ไม่แพงโอเวอร์มาก และอยู่ใกล้ทะเล ที่นี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ก็นอนหลับสบายมาก เงียบ <laughs> ก็ขอให้ เอาโรงแรมนี้เป็นตัวเลือกของคุณอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ไหน คอยชมแล้วกัน ไปละ บ๊ายบาย